ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์ เซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวพ่อแต้มจะให้เบิ่ง เขาตัวเลขวิ่ง ครับมื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่4มีนาคม67ลาวพัฒนาออก925 915ครับส่วนเลขล่างก็ออก59เนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่เบิดเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะสายวิ่งสายลูดนี่ก็ วิ่งเก้าวิ่งหาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากะ ครับ นี่พี่น้อง อาจารย์ให้มาบนวิ่งลูด8กับ9กับมาเก้านะพี่น้องเนาะ ครับล่างวิ่งลูด8กับ9ตัวเดียวกันกับมาเก้า นะครับแต่ว่าอาจารย์จับคู่หลุดนะพี่น้อง8 9 3 9 4ออก59นะครับ ส่วนบนก็คือกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาวันนี้ก็มาเบิ่งน้ำกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับอาจารย์เซียนคนริมทาง นะครับ วันพุธ ที่ 6 มีนาคม 2567พี่น้อง เซียนคนริมทางนะครับ ครับบนวิ่งรูดนะครับ ครับ7กับ8นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งอาจารย์จับคู่เน้นๆนะครับ70 71นะครับ80 81ครับ กันนะพี่น้องเด้อ ตัวกัน9 90 91นะครับ ครับ เอาขอให้ปังๆเด้ออาจารย์ในงวดนี้ จับคู่ให้เขานะครับเนาะ ครับมาเบิ่งล่างนะครับ ตัวเดียวกันนี้แล้วพี่น้อง7กับ8อีกแล้วครับ ครับ ครับแต่ว่าจับคู่ก็แตกต่างกันไปนะพี่น้องเนาะ จับคู่เน้นๆ7 72 73 82 83 ตัวกัน 92 93นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้อแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนา 6/3/67 นะครับบนรูด7กับ8เน้นๆ70 71 80 81กัน90 91ส่วนบนนะครับส่วนล่างครับ ล่างก็รูด7กับ8นะครับเน้นๆ72 73 82 83กัน92 93นะครับ คนริมทางนะครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยเข้าปังๆเด้องวดนี้คอยแตกเด้ออาจารย์เนี่ย FC จะได้โชคๆมันๆกันแน่นะครับเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ FC จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับมาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม